สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายรูปวิวด้านบนให้เบิ่งแล้วชมวิว ถ่ายภาพทางอากาศให้เบิ่งมื้อนี้สิพาเลาะเด้อจ้าพาเลาะทางใต้ พาเลาะเบิ่งว่าแถวนี้มันมีหยังแหน่ใกล้ๆหม้องพักนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าเอาเรือขึ้นจากน้ำ เขาเจ้า ไปเที่ยวกลางเกาะ พาลูกพาหลานไปเที่ยวแล้ว เขาเจ้ากำลังขึ้นฝั่ง มาเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเขาเจ้าสิเอาเรือขึ้นรถ มาเบิ่งว่าเขาเจ้าเอาเรือขึ้นรถเฮ็ดแนวใดจ้ามาเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อ เรือเข้าฝั่งมาแล้วจ้ามาเบิ่ง เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง เพิ่นลากเรือขึ้นรถเพิ่นเพิ่นสิแก่รถเมือเดะบาดนี้เพิ่นพาลูกเพิ่นไปเที่ยวเกาะไปเบิ่งแมวน้ำกลางเกาะ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งสวนผัก สวนผักสวนผลไม้เด้อจ้า เนี่ยพี่น้องพาชมต้นบักเหมา ปีนี้คือสิดกคัก เบิ่งดอกมันแหน่ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ เดี๋ยวถ่ายดอกให้เบิ่งก่อนเด้อ จักหน่อยมันออกหน่วยออกลูกเดี๋ยวสิเอาลูกมันมาให้เบิ่งนำ ข้อยเอิ้นบักเหมาฝรั่งเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย สุดปลายสุดหัว เนี่ยบัดเทื่อมันเป็นหน่วยนี่แต่สิงากองอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกมันดกคักเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ สวนดอกไม้ก็งามงามพี่น้อง ไปเลาะย่างออกกำลังกายย่างเก็บผัก อันนี้ข้อยเอิ้นนั่นยานางฝรั่งเด้อพี่น้อง เมืองนี้มันบ่มียานางก็มาเอาหญ้า เขาเอิ้นอันหญ้าเอ็นยืดว่าซั่น ใบเอ็นยืด เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอันยาหม่อง ไปนวดไปหยัง แต่ว่าข้อยเก็บไปแทนยานาง อยากกินแกงหน่อไม้ อยากซุปหน่อไม้ บ่มียานางก็เลยมาเก็บหญ้าใบหญ้าเอ็นยืดนี่ล่ะพี่น้อง เป็นหยังข้อยคือมักมาเที่ยวแถวนี้ เพราะว่ามันธรรมชาติ มันคืออยู่บ้านเฮา อยู่ท่งไร่ท่งนาไปหาเก็บผักเก็บหญ้าไปหาหอยหาปู ก็เลยว่ามักหม้องนี้มันบ่แออัด อยากเข้าในเมืองก็เข้าไปซื้อของก็ได้ อยากออกทะเลก็ออกได้ สิพาไปชมสวนหมากแอปเปิลพี่น้อง เนี่ย สวนหมากแอปเปิลเพิ่นก็อยู่แถวนี้ ยามมันเป็นหน่วยเป็นหมาก ก็ไปซื้อเอานำเพิ่นก็ได้ ยามเพิ่นเก็บจั่งซี้ ยามเพิ่นมาพ้อช่วงเพิ่นเก็บหมากแอปเปิล ไปถามซื้อเพิ่น เพิ่นบอกให้เอาฟรีซ้ำ เพิ่นบ่ยากจักเม็ดส่ำสิกินนี่นะ แม่สวนหมากแอปเปิลกำลังเป็นดอกงามงามพี่น้อง มักมาเที่ยวแถวนี้ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติดี คิดฮอดบ้านฮอดเมือง คิดฮอดเมืองไทยเฮา ซื้อตั๋วไว้บ่ได้กลับ ก็ออกมาเที่ยวแถวนี้ว่ามันคือบ้านเฮา มาหาเก็บผักเก็บหญ้า มาหาเก็บปูเก็บปลา อยู่ใกล้ทะเล น้ำลงอยากไปหาปูหาปลาก็ไป อยากไปหาเก็บหอยก็ไป ที่พักเพิ่นก็บ่แพง กันเอง ที่ก็กว้างขวาง เดี๋ยวสิพาเลาะเข้าไปทางหม่องพักเด้อจ้า ไปเบิ่งเถียงนาน้อย คืออยู่ท่งไร่ท่งนาบ้านเฮานี่ คืออยู่เมืองไทยพี่น้อง เบิ่งแหน่เดิ่นพวกเขาเจ้ามากางเต็นท์ เขาเจ้ามีรถนอน รถ camping เขาเจ้าก็มากาง ค่ากางเต็นท์ก็ถูกๆ ถ้าผู้ใดมากางนอนแนวนี้ก็ค่าถูก ถ้ามาเช่าเป็นหลัง เช่าเป็นหลังก็แพงขึ้นมาแหน่ แต่ว่าหลังหนึ่งมันก็นอนได้สี่คน มีที่นอนให้ มีเตียงให้ นอนได้สี่คนพู้นล่ะว่า เว้าง่ายๆ ครอบครัวน้อย พ่อแม่ลูกมาพอดี เดี๋ยวมาเบิ่งหอพักพี่น้อง มาเบิ่งกระท่อมน้อยปลายนา มาเบิ่งกระท่อม มาเบิ่งที่พัก นี่หลังผ้าม่านสีน้ำเงินนี่สี่คน เตียงสี่คน ให้นอนได้สี่คน อันนี้เพิ่นเอิ้นหลังน้อย อันนี้หลังเห็นหลังคานี่นอนได้หกคน ฝั่งทางนั้นก็เป็นทะเลจ้า อันเดี๋ยวสิพาลงไปเก็บหอยมื้อแลง ไปเก็บหอยจูบมาต้มพี่น้อง จ้ำแจ่ว คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตาม